เอิงเอิงเอยชาเอิงเอยสวัสดีค่ะ สวัสดี พบกันวันนี้เราจะมาฉ่อย ฉ่อยนะฉ่อยเรื่องอะไร ฉ่อยนะฉ่อยเรื่องอะไร
ก็เรื่องนั้นไงเรื่องอนุพันธ์
อนุพันธ์มันคืออะไร อนุพันธ์มันคืออะไร
ก็เรื่องดิฟไง จิ๊บจิ๊บง่าย
อนุพันธ์ของฟังก์ชัน ถ้า y เท่ากับ fx นั้นคือฟังก์ชันไง เรื่องการ diff นั้นแสนง่าย การ diff มีหลากหลายให้นำไปใช้
เริ่มต้น diff แรกก็คือ เริ่มต้น diff แรกคือ diff ค่าคงที่ diff แล้วได้ศูนย์ต่อไปมาดูกัน ต่อไปมาดูกัน diff ตัวแปรนั้นคือ x ไง diff ตัวแปรนั้นก็ง่าย diff ตัวแปรนั้นก็ง่าย diff x ได้หนึ่งไงแค่นี้ง่ายจะตาย
ต่อไปคือ diff แยก มันก็ไม่แปลกที่จะไม่เข้าใจ อยากรู้มาฟังกัน เรื่องนี้มันโคตรจะง่าย diff แยกมาทีละตัว มันไม่น่ากลัวมาทำความเข้าใจ
ถ้า diff สองอันแรกได้ ถ้า diff สองอันแรกได้ เรื่องต่อไปก็ง่ายสบายสบาย
ต่อมา diff x กำลัง n diff x กำลัง n นั้นคิดอย่างไร ถ้าไม่รู้เราจะบอกให้ ถ้าไม่รู้เราจะบอกให้กำลัง n ใช้ตบเลขกำลังมา diff แล้วอย่าลืมว่า diff แล้วอย่าลืมว่าเลขยกกำลังหนาลดลงไปหนึ่ง พูดแล้วอาจไม่เห็นภาพ พูดแล้วอาจไม่เห็นภาพ งั้นเรามาทราบความจริงกันไหม เริ่ม y เท่ากับ x กำลัง6ไง diff ออกมาได้ 6x กำลัง5เรื่องง่ายๆแค่นี้ เรื่องง่ายๆแค่นี้ แต่ดูดีๆยังมีอีกนะ ต่อไปมาท่องสูตร ต่อไปมาท่องสูตร
ทุกคนพูด
หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า ยังมีอีกสูตรนะ ยังมีอีกสูตรนะ อย่าเพิ่งรำคาญเดี๋ยวจะบอกให้ คือล่าง diff บนลบบน diff ล่างแล้วหารด้วยล่างกำลังสองไง เข้าใจกันแล้วใช่ไหม เข้าใจกันแล้วใช่ไหมจำสูตรให้ได้ประยุกต์ไปมา
ต่อไปคือ diff ก้อน มันไม่ซับซ้อนมาทำความเข้าใจ diff ก้อนคือ diff ทั้งหมด diff ก้อนคือ diff ทั้งหมดจำแล้วก็จดนำไปใช้ diff ก้อนแล้ว diff ข้างในด้วย เสร็จแล้วก็ช่วยบวกลบคูณหารไป เห็นไหมง่ายจะตาย เห็นไหมง่ายจะตาย เป็นเรื่องง่ายๆ สบายสบาย
ต่อมาจะฉ่อยปฎิยานุพันธ์ ต่อมาจะฉ่อยปฎิยานุพันธ์ และปฎิยานุพันธ์มันเป็นยังไง ปฎิยานุพันธ์เป็นฟังก์ชัน f ไง ปฎิยานุพันธ์เป็นฟังก์ชัน f ไง ฟังก์ชัน f เป็นปฎิยานุพันธ์หนึ่ง ฟังก์ชัน f เป็นปฎิยานุพันธ์หนึ่งของ f นั่นไง ปริพันธ์นั้นเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอินทิเกรตปริพันธ์นั้นมีสองอย่าง ปริพันธ์นั้นมีสองอย่างอยากรู้ไปฟังกัน
ปริพันธ์ไม่จำกัดเขต ที่สังเกตกันง่ายๆ จากที่นิยามไว้ในกระบวนการอินทิเกรตไง
อินทิเกรต f คูณ x แล้วก็คูณ dx ใครอยากรู้ดูกัน
Fx เป็นตัวปริพันธ์ fx เป็นตัวปริพันธ์ส่วน dx นั้นเป็นผลต่างไง
ถ้ายังงงอยู่ หรือว่ายังงงอยู่ ถ้ายังงงอยู่ไปฟังตัวอย่างกัน
อินทิเกรตเพิ่มกำลังไปหนึ่งอินทิเกรตเพิ่มกำลังไปหนึ่งแล้วก็หารด้วยเลขยกกำลังไง หรือถ้าเป็นค่าคงที่ก็ตัดด้วย x บวก c ไง หรือถ้าเป็นแบบดึงไป หรือถ้าเป็นแบบดึงไป ข้างหน้าเราก็ตัดกันไง
งั้นมาดูตัวอย่างกัน งั้นมาดูตัวอย่างกัน อย่างแรกหาอินทิเกรตก่อน
อย่างแรกหาอินทิเกรตก่อน
หาได้แล้วก็จะได้แบบนี้ 2x กำลัง2ส่วน2บวก x จากลบ1ถึง2ไง
ต่อมาเราจะแยกเป็นสองวงเล็บ
ต่อมาเราจะแยกเป็นสองวงเล็บ
เข้าใจไหม จะทำให้ดู
เข้าใจไหมจะทำให้ดู
ต่อมาเรามาดูอินทิเกรต ต่อมาเรามาดูอินทิเกรตแบบจำกัดเขต กัน เรามีสูตรก็ทำตามสูตร
เรามีสูตรก็ทำตามสูตร
สูตรเขาบอกว่าอินทิเกรตจาก b ไป a fx เท่ากับ ff จาก b ไป a เท่ากับ fa ลบ fb บอกสูตรแล้วก็งงอยู่ว่าทำไง
x ตัวหน้าเราจะแทนด้วยเลขตัวบน x ตัวหน้าเราจะแทนด้วยเลขตัวบน
และส่วน x ตัวหลังเราจะแทน x ตัวล่าง
เอา2มาตัด 2 ได้
เอา2มาตัด2ได้
2กำลัง2บวก2ลบลบ1กำลัง2บวกลบ1ถ้าทำแบบนี้ทำต่ออีกทีก็หาคำตอบได้
ข้อนี้มันก็ไม่ยาก ข้อนี้มันก็ไม่ยาก มันก็ไม่ยากเสมอไป คำตอบของข้อนี้มันก็คือ 6 ไง
เห็นไหมว่ามันไม่ยากและก็ง่ายเสมอไป
เอชา เอชา ชา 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 น้อยแน่เอ่ย